สุดยอดสุดยอดครับ
ไหนก๊อกน้ำนี่ ก๊อกน้ำมาก็ได้นั่น
ก็ หนึ่ง
มันเปื้อนเด้ไปล้างข้างล่าง
ในหมู่บ้านช้างก็เชือกนี้แหละครับ ที่มีงาค่อนข้างที่จะใหญ่ ใหญ่มากเลยนะครับ FC ครับ ครับผมพบกับเราครับช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
ก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่
ครับ
พลายสมใจ กี่ปีครับ
ดีก็มานะก็มา
ก็ ประมาณ40กว่าปี ก็เป็นช้างที่มีรูปร่างสวย สวยมากสวยมากเลยครับ
มาใหญ่ มาใหญ่
งานี่รุ่นเดียวกับ ดีไม่ดีใหญ่กว่า พลายสีทับไทยนะครับ
อย่าว่าดีไม่ดีมันการพนันกัน
ใหญ่ งาใหญ่มากเลยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
ดีไม่ดีก็การพนันกัน ความคิดมันตรงกันเป็นเลย
ดูแล้วน่าจะนิสัยดี
ไอ้เจ้าน่ะเอาใจไปผมนะไปเล่นกันก่อน เจอกัน
ทรงเดียวกันเลยครับ
เจอน้องนายเร็วก็ป้องเลย
เดี๋ยวทรงเดียวกับ พลายไพลินเลย
ไปเล่น น้อยปื้อ
หุ่นก็พอๆกันครับแต่ว่าคนละทรงครับ ความสูงนี่พอๆกันเลย
อ่ะที่ทานนะวะลงไป ลงมาแล้ว ไปทางไหนมาเรือ อย่ามาไม่ขึ้นเวลานั้นตา
เออสวะ
ตัววันทำแดงยังไงเนาะ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อน
เจ็บ เจ็บ เจ็บประธานโปรไอเบียวันต่อเจ็บ เจ็บ
นิสัยดีอยู่นะครับ
ตัวใหญ่ตัวใจ ตัวบอลต้องมันยังใหญ่ตัวปล่อย
เอาขึ้นเลยไปเลยจะได้
โอ้ยัน
อ๋อกินยาก่อนกินยาก่อน
ยันอะไรกี่เลยเอาเลยว่าได้
อู้ใหญ่มากเลย
ไปเลยครับ
เออมันไม่ขึ้น
เขาว่าเป็นพ่อพันธุ์ด้วยเหรอครับ
ครับ
ได้ลูกกี่เชือกแล้วนี่
ยาวมาเนี่ย เจ็บปวด
แต่ก่อนอยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่
ก็จะไม่บอก
ฮะ
การเล่าเราต้องเล่า
อ๋อ
ก็พูดเลย
งาครับสุดยอดจริงๆนะครับอู้ใหญ่มากเลยนะ
นี่ เราไปจุ๊บ
ก็ถือว่านิสัยดีผมว่านิสัยดีอยู่นะครับ
ใจดีผู้ยันไม่
ก็เป็นช้างเขาเรียกว่า ค่อนข้างจะเชื่องนะครับเชื่องเชื่องเชื่อง
จูมาบ้านต้องให้คิด
ฮะ
จูมาบ้านต้องมาที่อะไรจูหา
อ๋อคือช้างเรามาใหม่นี่ เราก็ยังไม่ค่อยมั่นใจว่านิสัยเขาจะเป็นยังไงนะครับเราก็ต้องศึกษาดูกันไปเรื่อยนะครับ
ตัวยางวางก็เป็นโม้
ใหญ่ๆ
เลยนำ
ดูข้างหน้าข้างหน้า โอ้อลังการงานสร้างมากเลยครับ
รถต้องจ่าน้องไอ้
อู้งานใหญ่มากเลยครับ
มาเนี่ยนอนหลับ
ก็ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับพลายสมใจ
ไปสนใจครับ
พลายสมใจ วัยประมาณ40กว่าปี
45
ประมาณนั้นเลยครับประมาณ 40กว่าปีนี่แหละครับ
45 บวกลบ
รอพึ่งมือเลย
เป็นช้างที่มีรูปร่างพอดีครับพอดีสมส่วน งาใหญ่
พันมือนี่
ก็ประมาณ70เซนได้อยู่
ความยาว
ความยาว
90ครับ
วัดแล้ว90เซนอู้ ยอดครับ
เออก็กินทำในร้านเนาะ แต่ว่ากิน
แล้วนะไปเอฟโลไอ้เนาะ ไปยาไปโลแล้วอยู่เนาะ
เหรอ
อีกลงไป
จังเหรอ สุดยอดสุดยอด
ไหนก๊อกน้ำอยู่ ก๊อกน้ำอะไรก็ได้นะ
ก็ หนึ่งใน
มันเปื้อนเด้เวลาข้างล่างมัน
หมู่บ้านช้างก็เชือกนี้แหละครับ ที่มีงาค่อนข้างที่จะใหญ่ ใหญ่มากเลยนะครับ FC ครับ
นะครับใบหูก็ลักษณะดีครับ
ไปหูดีหุ่นดี สมส่วน
สมส่วนหัวเชิด
หัวเชิดครับสมส่วน
โอการกล้วย
ครับดูข้างๆดูข้างๆครับ
หางตรง ไม่มีทิฏฐิครับ
นะ ไม่มีที่ติ
แต่ ส่วนสูงอยากจะเตี้ยนิดนึง
ก็สมส่วนครับ
สมส่วน
สมส่วนสมส่วนครับสมส่วน ก็เขาเรียกว่า น่าจะ นิสัยดี ไหม ก็ดูแล้วเนาะ
ดูก็แข็งน้ำนะผมมีปัญหาหรอก
ครับผมดูแล้วก็เหมือนจะนิสัยดีนะครับ ช้างมาถึงแค่ วันนี้วันที่สอง
วันที่สองครับ
วันที่สองก็ คือไม่มีปฏิกิริยาที่จะ เขาเรียกว่ามองคนเท่าไหร่นะครับ คือแบบสุขุมครับนิ่งๆนิ่งมากเลยครับ ไม่มีปฏิกิริยาที่จะ ทำใส่คนนะครับดูแววตาเขาก็รู้นะครับแววตาเขานี่นิ่งมากเลยนะครับ แววตานี่นิ่งมากเลย ผมชอบแล้วเรา FC ครับผมชอบงาครับ หายากครับรุ่นนี้
มือจับไม่ถึงกันนะครับนี่
ประมาณไหนวัดดู
ประมาณนี้ครับ
โอ้ใหญ่ ก็น่าจะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าท่อนั่นตั้งอยู่วะ
น่าจะใหญ่กว่าพลายสีทับไทย
ใหญ่กว่า
งานรุ่นนี้ก็ อาจจะใหญ่กว่าพลายหนุ่มเสก เนาะ
พอลูกศิษย์ประมาณนี้
ครับอันนี้ใหญ่ครับงาใหญ่ ให้กับเซี่ยวจู้แล้วโน่ฮะเว้ย คอใหญ่ไหม
ฮะ
คอใหญ่ไหมคอ
ดูใหญ่ ใหญ่แห้ง คอสั้น
คอสั้น ตันตัน
คอสั้นตัน
เป็นช้างทรงตันตัน
มาอยู่บ้านเราเดี๋ยวกินหญ้าอยู่มีมุนอ้วนเลย
โอ้แค่นี้ไม่พร้อมครับอ้วน แค่นี้อ้วนเลยครับอ้วนอ้วนอ้วน
อ้วนแรงน้ำ
อ้วนแรงอ้วนแรง ไม่พร้อมครับอ้วน ก็ถือว่า เป็นช้างที่ค่อนข้างที่จะ สวยแล้วครับสมส่วนครับ รูปหล่ออีกหนึ่งเชือกนะครับพลายสมใจ
ลงหมดต้นไม้เลยครับ ครับหมดต้นไม้เลยครับ
หล่อมากเลยครับ
ลงใส่ต้นไม้เลยครับครับผมเดี๋ยว
ดู ข้างๆ ความหล่อ สวยงาม ค่อนข้างที่จะรูปหล่อ
เล็บสวยเล็บขาวจั๊วะ
ครับผมเล็บสีขาวโอ้สวย
เล็บติดเล็บชิดไม่ห่างด้วย
แต่ก่อนอยู่ในเชียงใหม่
เชียงใหม่ครับ
อยู่ในปาง
ครับ
ทำไมได้ ซื้อออกมาเป็นเพราะอะไรครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ก็น่าจะ
ก็แต่งช้างสวยงามกัน
คัด อ๋อ ก็ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ พลายสมใจ ใหญ่มากเลยครับ ใหญ่มากเลยครับ สุดยอดสุดยอด ก็หนึ่ง เขาเรียกว่าหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ก็
ไม่จ้าไม่
ผมก็เพิ่งเคยเห็นแหละครับงาใหญ่ขนาดนี้
จ้า
ราคาดิ
ใจเดี๋ยว
ฮะ
2 ล้าน
ทวน
บาล้าน บาล้าน
ราคา2 บาทนะครับ
บาล้าน
2 ล้าน
2 million
ก็
มีรวมแล้วก็เต้นี้
เอามาเป็นพ่อพันธุ์ ก็เอามาเป็นพ่อพันธุ์ต่อนะครับ
มาตัวจอยใจ เกียรติอะไร
เอามาเป็นพ่อพันธุ์ต่อนะครับ
อันที่ก็ กี่ไว้ซอย
ก็อยู่หมู่บ้านของเรานี่เขาอนุรักษ์ช้างอยู่แล้วนะครับ
เดี๋ยวก็รถไถ
ก็เอามาเลี้ยงอย่างดีแล้วครับ
ก็รถไถ เราคนจะได้คือจะเอาตามกันมา
ก็สำหรับทริปนี้ มายินดีกับสมาชิกใหม่ต้อนรับสู่หมู่บ้านช้างเลี้ยงที่ใหญ่ที่สุดในโลก พลายสมใจ
ใช่ครับ
เอา
FC ติดตามด้วยครับ
ฝาก FC ติดตามความหล่อของพลายสมใจได้นะครับ ก็สำหรับทริปนี้ก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผมสวัสดีครับพี่ควาน สวัสดีครับ
ครับ
ควานคนนี้นี่ขี่ได้ทุก
ครับ